ดีครับ ชื่ออะไรนะลูก อันดานะอันดาน้องอันดานะครับอ่าโอเคเชิญจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อตัดนีมค่ะ
อะไรนะอีกทีหนึ่งชัด
ตัดนีม
ๆอ่าตัดนีมโอเค อ้าวสวัสดีอ้าวมายาวไปครับลูก
ข้อหนึ่งฝึกทักษะครับ
สีเขียวอย่าลดอย่าลด
การคล่องแคล่ว ได้ความรู้จากการทำกิจกรรมต่างๆ
เออ
การฟังที่ดี
เฮ้
การทำงานเป็นกลุ่ม
เฮ้
ทักษะการต่อราง ความสามัคคีในกลุ่ม การช่วยเหลือกันทำงาน การประดิษฐ์ การตกแต่งสีสัน
เฮ้
วิธีการขับรถบังคับ
การมีน้ำใจ การถ่วงน้ำหนัก
โอ้โหถ่วงน้ำหนักด้วยเว้ยมีถ่วงน้ำหนักด้วยนะฮะ
ได้เพื่อนใหม่ ได้แบ่งปัน การมีน้ำใจ
ไม่เป็นไรซ้ำช่างมัน ปัดปัดเศษปัดเศษ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
อันนี้มาครบนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนี่รู้ชนะรู้แพ้คนละข้อกันโอเคจ้ะมาลูก
เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม
เฮ้ยดังดังดัง
นำทักษะแต่ละคนมาแชร์กัน
เฮ้ยเจ้าชอบนี้เขาชอบชอบ
มีความคิดสร้างสรรค์ รับฟังความเห็นผู้อื่น
เฮ้ย
กล้าแสดงออก การต่อ
ต่อเลยฮะการต่อต่อราง ใช่ไหม <laughs> โอเคครบยัง เกือบแล้วเอาต่อต่อครับ หมดยังหมดแล้วเหรออันนี้ซ้ำเหรอ อ๋ออันนี้พูดไปก่อนอันนี้แล้ว ก็มีการพูดข้อยี่สิบสองก่อนด้วยนะฮะโอเคนะโอเคปรบมือให้น้องหน่อยครับ